รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดย ดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ 0818807550
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทย พบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ทางททบ 5 นะคะ คุณผู้ชมคะ ในสภาวะสังคมปัจจุบันหลาย ๆ สาเหตุอาจจะทำให้เป็นปัจจัยที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะเกิดสภาวะเครียดบ้าง วันนี้นะคะเราก็เลยอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ ได้ร่วมฟังธรรมแล้วก็พัฒนาจิตฝึกสมาธิกันบ้างนะคะ เพื่อที่จะได้ช่วยผ่อนคลาย แล้วก็สามารถที่จะได้เกิดปัญญา เพื่อจะนำพาช่องทางให้เราได้เห็นโอกาส แล้วก็ให้ผ่อนคลายจิตใจกันได้มากยิ่งขึ้น วันนี้เราพาคุณผู้ชมไปที่สถานแห่งใดนั้น เดี๋ยวติดตามกันได้นะคะ นอกจากนี้เรายังมีสาระอื่น ๆ มาฝากกับคุณผู้ชมเช่นเคย ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับวันนี้ผมสกลเดชนะครับ
น้องเจี๊ยบนพเก้าค่ะวันนี้เราทั้งสองคนนะคะก็อยู่ที่สถานธรรมแผ่นดินทองนะคะครูบาธรรมชัยจังหวัดน่านนะคะ
ครับ ครับ ครับ
สาขาน่านนะคะ
ครับ
คราวนี้นะคะ เราก็พาท่านผู้ชมนะคะ เข้ามากราบนมัสการหลวงพ่อนะคะภายในวัด
ใช่ ใช่
นะคะ ว่าจะมีอะไรกันบ้างให้รับชมรับทราบนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับวัดนี้เป็นวัดตัวอย่างนะครับสถานธรรมนี้เป็นวัดตัวอย่างคือพระครูธรรมชัยนี่คือเป็นอาจารย์ผมเองนะครับและเป็นพระที่เมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญนะเช่นตะกรุดของเขานะครับเป็นไปมาอย่างไรเดี๋ยวเราไปกราบนมัสการพระคุณเจ้ากันว่าภายในฐานปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะฮะมีอะไรให้เราสองคนที่น่าดึงดูดใจให้แก่สาธุชนคนใจบุญไปร่วมบุญกันฮะและก็ไปร่วม กิจกรรมภายในวัดกันว่าภายในวัดแห่งนี้มีพระคุณเจ้าที่เมตตาปราณีอีกหนึ่งรูปนะครับ
ไปเลยค่ะ
ลุงยิบ ครับขอเชิญนะครับท่านผู้ชมครับ
ขอเจริญพร อุบาสกอุบาสิกา ที่เกิดจากชาวพุทธทางพระพุทธศาสนา ที่มีจิตใจขาวสะอาดบริสุทธิ์ อาตมาภาพ เจ้าสำนักสงฆ์ธรรมชัย ตำบลชัยสถาน อำเภอเมืองจังหวัดน่าน เป็นเจ้าอาวาสวัดสลีพันต้น อำเภอเมืองจังหวัดน่าน แต่บัดนี้ ศิษยานุศิษย์ ได้กราบอาราธนานิมนต์อาตมาภาพมาโปรด อุบาสกอุบาสิกาณสถานธรรม ธรรมชัยแผ่นดินทอง อำเภอหนองเสือ ปทุมธานีคลอง10ที่ญาติโยมมหาตมาภาพส่วนมากเข้ามาปะพรมน้ำมนต์ มาขอพรแบบพระเมืองเหนือ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ญาติโยม ญาติโยมก็มาขีดเส้นวาสนาเพื่อเป็นมงคลแก่อุบาสกอุบาสิกา มาขอพร เรือเจ้านาคินนาคราช เป็นเรือแชมป์ อายุเรือก็100 กว่าปี ญาติโยมมักจะมาขอพรกันทุกวันวันหนึ่ง 40-50 คน หรือหลักร้อย200ก็มีมาตลอด สุดท้ายนี้ที่ญาติโยมได้ถวายจตุปัจจัยอาตมาภาพซึ่งอาตมาภาพไม่ได้ไปซื้อรถ ไม่ได้ไปซื้อสิ่งปฏิกูลไม่ดีไม่งามแต่ฉันมีใจมอบปัจจัยให้แก่สังคมหนึ่ง ศพและญาติสองบ้านไหลที่พึ่งสามมอบให้แก่โรงพยาบาลน่านทุกปี ปีหนึ่งถ้ามีมากฉันให้มากแต่ถ้ามีน้อยฉันให้น้อยไม่มีใครมาขออาตมาภาพ แต่อาตมาภาพขอใจอาตมาภาพให้เองสุดท้ายนี้ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าจนดลและบันดาลปกปักรักษาญาติโยมที่เข้ามาสักการะบูชาทางพระพุทธศาสนาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าและมาขอพรอาตมาภาพขอลูกศิษย์มีแต่ความจำเริญรุ่งเรืองทุกสิ่งทุกอย่างเทอญ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนคนหลายหมื่นมุ่งมาฟังธรรมจากครูบาบุญชุ่มและช่วยกันบริจาคสร้างโรงพยาบาลให้เทศบาลนครเชียงใหม่เนอจะบอกฮือ
ตื่นตาตื่นใจ
ผู้คนหลามไหล
ไม่ธรรมดา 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 โอ้โหไม่ธรรมดา
มาฟังครูบา
บุญชุ่ม
เทศนา
ที่เชียงใหม่
คนหลายหมื่นมุ่งมาสนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ชนิดมืดฟ้ามัวดินแม้แดดจะร้อนต้องนั่งกับพื้นกลางร่มเพื่อฟังธรรมจากการเทศของครูบาบุญชุ่ม
ความศรัทธาของคน โดยเฉพาะคนที่อยู่ในเขตชายแดนพม่าไทย เป็นกลุ่มไทยใหญ่ ชาวไตแล้วก็ชาวชนเผ่า แล้วก็มีคนไทยที่มาทานครูบาบุญชุ่ม
ซึ่งเกินครึ่งหนึ่งของพี่น้องที่มาร่วมกันฟังธรรมจากครูบาบุญชุ่มนี้ล้วนเป็นชนเผ่า
ท่านสวดทั้งพม่า สวดทั้งไทยใหญ่ สวดทั้งไทยเรา แล้วก็สวดของจีนด้วยตอนจบ เพราะนั้นก็สวดได้หลายภาษา ถือว่าท่านเนี่ยมีความสามารถเก่งจริงๆ
การนี้มีการรับบริจาคเงินเพื่อนำไปจัดสร้างโรงพยาบาลของเทศบาลนครเชียงใหม่
อาจารย์ร่วมบุญไปด้วย ปีนี้ปีเกิดของท่านอายุ 58 อาจารย์จัดสร้างพระครูบามหารวย ถวายท่านเอาไว้แจกลูกศิษย์ 5,858 องค์ เอาไปถวายให้ท่านนั่งอธิษฐานจิต
มน
เมืองเหนือ
สรุปให้ดีๆจะอี้จะอี้ว่าได้สองธรรมในงานนี้คือ 1. ฟังธรรม 2. ได้ทำบุญสร้างโรงพยาบาลขอรับ
มน
เมืองเหนือ
มน
ขลัง
เกิดเป็นคนต้องมีธรรมะนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะบอกให้ ธรรมะมีชีวิตสดใส โลภกดลงลดลงไปปัญญาใสสว่างทันที อ้าวโอ้โอ้โอ้
ข่าวดีๆกับพี่คำรณที่ยึดเหนี่ยวของแต่ละคนแตกต่างกันไปแต่ครูบาบุญชุ่มเน้นให้ทุกคนอยู่ในศีลในธรรมตี้เจียงใหม่เนอจะบอกฮือ
โลภกดลงลดลงไปปัญญาใสสว่างทันที อ้าวโอ้โอ้โอ้
รู้ว่าคุณสาราย
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ 24 ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร 077-547-223 ถึง 6
ชุมพร
เจริญพรญาติโยมนะ เจริญพรญาติโยมอาตมาผู้ก่อตั้ง สำนักสงฆ์พระพุทธบาทคีรีศรีสุโธแห่งนี้สำนักสงฆ์ตั้งอยู่ที่ตำบลวังสิงห์อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีอาตมาเริ่มสร้างพระจะเริ่มสร้างนะ500 องค์ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณวันที่5ที่หล่อไปนะขอบคุณครอบครัวอ่อนน้อมขอบคุณ ญาติโยมทั้งหมดนะทั้งหมดที่มาร่วมหล่อพระกันขอบคุณทุกท่านทุกคนขอบุญกุศลนี้ให้ดลบันดาลทุกท่านทุกคนที่มาร่วมสร้างพระปางเปิดโลกให้มีความสุขความเจริญทั่วหน้ากันเทิน มีบุญใหม่จะมาบอกก็วันที่25นี้จะหล่อพระอีกแถวริมทางรถไฟ ที่จะไป ไซโยกหรือขึ้นไปที่ถ้ำกระแสเจริญพรทุกท่านทุกคนก็ขอขอบใจขอบคุณที่เข้ามาช่วยเหลือหนุนนำ สถานที่อย่างนี้ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านทุกคนนะให้มีความสุขความเจริญกันทั่วหน้าคิดสิ่งใดก็ขอให้ร่ำรวยหรือสมความปรารถนา ทุกประการ ญาติโยมท่านใดนะที่ตั้งใจ หรือนอบน้อมแก่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ขอให้มาร่วมได้สร้างรูปเหมือนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานไว้เพื่อพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแก่โลกใบนี้ถวายแก่แผ่นดินเพราะฉะนั้นเราเกิดมาแล้วเราอย่าลืมตอบแทนพระคุณแผ่นดินให้ได้นะทุกท่านทุกคน ก็ขอให้มาร่วมกันถ้ามาร่วมมาสร้างปัจจัยหรือมาร่วมกันสร้างองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า500 องค์นะ สถานที่แห่งนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคน เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย ลูกหลานปู่ทุกคน มาหนุนนำหรือว่าสร้าง บารมีให้ตัวเองแล้วก็มาสร้างให้บารมีให้คุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นญาติโยมทุกท่านทุกคนอย่าลืมพระคุณของแม่เพราะฉะนั้นเราสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้ ตัวเองหรือว่าสกุลของตัวเองแก่โลกใบนี้แก่ตัวเองนั่นเอง ท้ายที่สุดก็ปู่ก็ ขอฝากว่าจะมาหล่อพระกันขอญาติโยมทุกท่านทุกคนในวันอาทิตย์ใกล้จะถึงนี้วันที่25นี้มาร่วมสร้างพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมเพรียงกัน ในวันที่25นะการเดินทางมาที่วัดก็มาถึงเนี่ยจริงๆเนี่ยมาถึงเมืองกาญคนที่ไม่รู้จริงๆเนี่ยสอบถามเบอร์ ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างอ่ะมาที่วังสิงห์นะปราสาทเมืองสิงห์เนี่ยที่ท่องเที่ยว แล้วตรงมาทางถ้ำกระแส เลยสี่แยกมาก็ก่อนถึง ผาน้ำ ก่อนถึงรีสอร์ทผาน้ำอยู่ฝามือจะมองเห็นข้างบนแล้วจะมองเห็นพระเปิดโลกแล้ว เนี่ยในภูเขาลูกนี้หรือว่าถ้ำบาทหรือพระพุทธบาทคีรีศรีสุทโธนั่นเองเจริญพรก็ขอทุกท่านทุกคนก็ขอให้รวยบุญนะให้รวยบุญกันทุกท่านก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญให้รักกันและอย่าลืมรักพ่อแม่นั่นเองนะสาธุ
ร่วมพิธีขอขมากรรม ต่อองค์พระของเรา
ขอเจริญพรกับญาติโยมทุกคนทุกท่าน อาตมาพระครูนิทานศรีละวงศ์เจ้าวาดวัดปางสุดอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ มาในรายการวันนี้ก็เพื่อที่จะมาขอบคุณขอบใจญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันบริจาคเงิน ในการสร้างองค์สมเด็จพระชินสีห์ประทีปแก้ว ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ก็อาศัยญาติโยมเดินทางมาจากหลายที่หลายทางด้วยกัน โดยเฉพาะทีมงานจากอาจารย์ชัยบารมีปุโตและก็ญาติโยมจากจังหวัดระยองจันตราด ญาติโยมจากจังหวัดเลยญาติโยมจากจังหวัดน่าน ญาติโยมจากจังหวัดเพชรบุรีกาญจนบุรีและก็กำแพงเพชรใกล้เคียงนครสวรรค์ด้วย อาตมามาวันนี้ก็เพื่อที่จะมาขอบคุณขอบใจทุกคนทุกท่านที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันสร้างองค์พระใหญ่ไว้ในบวรพุทธศาสนาให้เป็นสมบัติของชาติให้เป็นสมบัติของแผ่นดินนะได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะก็เลยขอโอกาสนี้ได้มาขอบคุณขอบใจทุกคนทุกท่าน ที่ได้บริจาคกันมากบ้างน้อยบ้างก็ตามศรัทธาแต่ก็สำเร็จไปด้วยดีนั่นก็เจริญพรให้กับญาติโยมทั้งหลายสิ่งของต่างๆที่ญาติโยมได้บริจาคมาหรือว่าได้ถวายมาเพื่อที่ให้บรรจุองค์พระใหญ่ตอนนี้กำลังรวบรวมแล้วก็เตรียมที่จะบรรจุพระใหญ่ก็คงจะช่วงในวันเข้าพรรษาเพราะต้องเตรียมสถานที่บรรจุในแท่งพระใหญ่เพราะว่าญาติโยมส่งกันมาหลายที่หลายทาง มากมายนะไม่ว่าจะเป็นพระธาตุหรือไม่ว่าจะเป็นวัด หลวงพ่อแล้วก็พุทธรูปต่างๆที่ได้ส่งมาที่วัดอาตมาก็ได้รับไว้เรียบร้อยแล้วก็จะบรรจุให้ตามความประสงค์นะขอให้ญาติโยมทุกคนมีความเบาใจสบายใจว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ญาติโยมได้บริจาคมานั้นอาตมาได้ทำได้สร้างให้ญาติโยมได้เห็นองค์พระนั้นสำเร็จลุล่วงและ ก็รอวันที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์ในการตกแต่งทาสี อาตมาก็ตั้งใจที่จะให้ทำสีขาวมุกเรียกว่าสีทองขาวมุกเพื่อให้ดูดีขึ้นนะให้สมกับที่ว่ามีต้นไม้ล้อมรอบเพราะจะมีต้นไม้ล้อมรอบเป็นสีเขียวแล้วก็ต้องการที่จะเอาสีทองขาวมุกที่จะ ทาองค์พระให้ดูสง่างามขึ้นก็ช่วงที่จะทาองค์พระก็คงจะหลังปีใหม่ไปแล้วนะญาติโยมนะเพราะว่าทางช่างท่านบอกว่าอย่างน้อยต้อง5 เดือน 6 เดือนอย่างน้อยนะต้อง5 เดือน 6 เดือนเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลาที่จะให้ปูนได้เซฟถ้าปูนเซฟดีแล้วอาตมาก็จะได้เริ่มทำการบูรณะตกแต่งเรียกว่าขัดองค์พระทาสีองค์พระให้สวยงามนะเพราะนั้นญาติโยมก็ตอนนี้องค์พระได้สำเร็จแล้วก็จะเหลือแค่การตกแต่งสี ให้ดูดีขึ้นให้สมบูรณ์ขึ้นถ้าญาติโยมต้องการจะบริจาคร่วมด้วยช่วยกัน บริจาคค่าสีก็บริจาคได้แต่ต้องเตรียมไว้แต่เนิ่นๆนะโยมนะที่ญาติโยมได้บริจาคเงินมาทุกบาททุกตังค์อาตมานั้นก็ได้ทำได้จ้างได้ซื้อวัสดุต่างๆมากมายจนกระทั่งสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีโยมท่านใดต้องการใบอนุโมทนาก็แจ้งมาได้ แจ้งมาโดยตรงเลยก็ได้ที่เบอร์โทรศัพท์จะได้พูดคุยอะไรจะได้รู้รายละเอียดเพื่อจะได้ออกใบอนุโมทนาบัตรให้กับญาติโยมทุกคนทุกท่านวันนี้วันที่1เป็นวันดีเป็นวันที่ทางผู้จัดสร้างและก็ญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันสร้างองค์พระนี้ได้จัดพิธีเจริญพุทธมนต์เย็นเพื่อขอขมาลาโทษซึ่งกันและกันและขอ อโหสิกรรมซึ่งกันและกันในการที่ทำงานร่วมกันมาเป็นเดือนๆนะญาติโยมเนาะก็มีการพูดมั่งคิดมั่งอะไรต่างๆแต่วันนี้จึงเป็นวันขอขมาโทษซึ่งกันและกันในช่วงเย็นนี้หลังจากขอขมาเสร็จแล้วก็ได้จุดพลุเพื่อที่จะเฉลิมฉลองความสำเร็จในขั้นแรกนะนี่คือเป็นขั้นแรกนะโยมนะถ้าหากว่าญาติโยมต้องการที่จะแวะมาเยี่ยมมาเยียนมาดูองค์พระที่ญาติโยมได้บริจาคมาก็เจริญพรมาได้ทุกวัน ก็ญาติโยมมาได้นะก็ตามสะดวกสบายมาวันไหนก็ได้ จนกว่าจะถึงวันที่เราจะ ขัดองค์พระและก็ทาสีใหม่ แล้ววันนั้นก็จะจัดให้ดีขึ้นนะก็ขอเจริญพร ทุกคนทุกท่านนะมาณโอกาสนี้แต่นั้นก็ขออนุโมทนาบุญขอบุญบารมีขององค์สมเด็จพระชินสีประทีปแก้วในจงคุ้มครองญาติโยมทั้งหลายที่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างมาตั้งแต่แรกจงสำเร็จเป็นองค์ได้ก็ขอบุญนี้จงมาอภิบาลรักษา ปกป้องคุ้มครองญาติโยมทั้งหลายให้มีสุขภาพแข็งแรง ทำอะไรประกอบอาชีพอะไร นึกสิ่งปรารถนาใดที่อธิษฐานไว้ ขอให้คำอธิษฐานและความตั้งใจปรารถนานั้น จงประสบความสำเร็จดังใจปรารถนาของคุณโยมทุกคนทุกท่าน ขอเจริญพรมาณโอกาสนี้
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ 24 ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร 077-547-223 ถึง 6
คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงเมืองไทยน่ารู้วันนี้นะคะ เราก็ยังคงนำสาระดีๆมาฝากกับคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของการที่จะรักษาสภาพสิ่งแวดล้อมไปสู่ความยั่งยืน ช่วยกับโลกของเราได้บ้างอย่างไรนั้น พร้อมกับกิจกรรมดีๆที่มีมาฝากกับคุณผู้ชมไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชน และบริษัท Triple V Broadcast จำกัด ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ Net Zero Tourism สู่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน สะท้อนจุดเริ่มต้นในการขับเคลื่อนการพัฒนาการท่องเที่ยวตามเป้าหมาย Sustainable Tourism Goals เพื่อสร้างระบบนิเวศด้านการท่องเที่ยวใหม่ที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวเชิงคุณภาพได้อย่างมั่นคงและสมดุลในทุกมิติ
เราต้องการให้ความยั่งยืนเนี่ยเป็นกลไกสำคัญในการสร้างรายได้ให้เกิดการจากการท่องเที่ยว สิ่งที่เราทำวันนี้ในการลงนามความร่วมมือระหว่างองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกร่วมกับไทยรัฐทีวี ก็คือการสร้างความยั่งยืนในระยะยาวที่จะเกิดขึ้นแต่มันต้องเริ่มทำตอนนี้ พื้นที่เป้าหมายในการดำเนินงานเนี่ยน่าจะทั่วประเทศ ถ้าเราเริ่มต้นในอุตสาหกรรมหลัก อุตสาหกรรมที่มีความสำคัญ โอกาสจะทำให้ประเทศไทยเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนายั่งยืนนั้นเป็นไปได้สูงนะครับ
โดยผู้บริหารอบก.แนะนำการสร้างสิ่งแวดล้อมยั่งยืนเริ่มต้นด้วยวิธีง่ายๆกับการประหยัดไฟบริโภคสิ่งของเครื่องใช้ภายในประเทศและการแยกขยะเป็นต้น
กิจกรรมที่ดีที่สุดที่ผมแนะนำคือมีที่ว่างที่ไหนปลูกต้นไม้เถอะครับ
สมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยหรือสททท.จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2565 ได้รับเกียรติจากผู้บริหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและบุคลากรในแวดวงอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวร่วมงานโดยในที่ประชุมมีมติเลือกตั้งนายกันตพงษ์ธนเนืองโรจน์เป็นนายกสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยเพื่อสารงานต่อในวาระ 2566-2568
การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนภายใต้การบริการไปได้กลไกของการท่องเที่ยวเนี่ยมันเดินไปได้แน่ได้ตัวของมันเองของเราฟื้นฟูได้เร็วยังเชื่อมั่นว่าสามารถทำได้แต่เป็นห่วงปัจจัยความขัดแย้งทางความคิดครับ
คุณกันตพงศ์ธนเรืองโรจน์ก็เป็นบุคคลที่เหมาะสมนะคะในการที่จะขับเคลื่อนสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยอะไรที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทางสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยเราก็ยินดีที่จะร่วมมือทุกนโยบายที่จะมีการได้รองรับของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะอะค่ะ
เจอกันอีกสักทีจะดีไหม ไปกันอีกสักทีก็ดีนะ มีเพียงหาดทรายสายลมสองเรา อยู่กันยันเช้าไม่เช้ามันไม่ถึง ร้องเพลงจีบกันเหมือนตอนปีหนึ่ง ให้มันซึ้งสุดๆ ให้มันซึ้งสุดๆ หัวใจ ไปเที่ยวกันอีกสักทีก็ดีนะ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
กระทรวงดิจิทัลและดีป้าโดยสำนักงานเมืองอัจฉริยะประเทศไทยพร้อมเครือข่ายพันธมิตรประกาศผลสำเร็จจากโครงการนักดิจิทัลพัฒนาเมืองรุ่นใหม่รุ่นที่ 2 ยกระดับทักษะดิจิทัลและทักษะสำคัญในการพัฒนาเมืองอัจฉริยะมีนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES เป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรซึ่งในโครงการ SCA รุ่นที่ 2 นี้ช่วยกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาแผน Smart City มากกว่า 120 พื้นที่ทั่วประเทศประเมินว่าจะสามารถสร้างมูลค่าการลงทุนตามแผนได้กว่า 66,000 ล้านบาท
ก็เป็นมิติใหม่ของเมืองไทยนะครับแล้วก็ของอาเซียนด้วยนะครับปีนี้เนี่ยเรามีความร่วมมือถึง 137 นักพัฒนาเมืองรุ่นเยาว์เรียกว่า Smart City Ambassador มีกัปตันเมืองมีผู้นำเมืองเข้าร่วมเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมด 137 พื้นที่ด้วยกันในอนาคตเนี่ยเด็กๆรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นของการพัฒนายกระดับพื้นที่ของตัวเองในการทำ smart ทำงานกับคนในพื้นที่ที่เป็นทั้งข้าราชการนะครับและเป็นภาคเอกชนก็ฝากน้องๆรุ่นเยาว์เหล่านี้ไว้ด้วยนะครับพี่น้องในท้องถิ่นนะครับ137 คนตั้งใจจะพัฒนาบ้านเกิดจริงๆนะครับ
The Black Sea บริษัทร่วมทุนระหว่างบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดและ The Black Label ค่ายเพลงและ Creative Agency จากเกาหลีใต้ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินระดับโลกอย่าง Blackpink Big Bang ประกาศวิสัยทัศน์ทางธุรกิจอุตสาหกรรมบันเทิงบริษัทแรกในไทยดันไทยเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมบันเทิงของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับโปรเจกต์แรก The Black Label's First Thailand Audition มีเยาวชนให้ความสนใจและเข้าร่วมงาน The Black Box Pop Up Studio มากกว่า 1,500 คนที่สยามเซ็นเตอร์ติดตามข่าวสารและข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ theblackseaofficial.com
การสร้างบริษัทร่วมทุน The Black Sea ที่ Teddy Park แล้วก็ The Black Label ร่วมทำธุรกิจในเชิงลึก เป็นความภูมิใจอย่างยิ่งที่เรามีโอกาสนี้ในการแสวงหาและพัฒนาผู้ที่มีคุณสมบัติความสามารถคนรุ่นใหม่ในประเทศไทยที่จะนำให้เขาเป็นศิลปินระดับโลก ก็สร้างจุดยืนในประเทศไทยว่าประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาเยาวชนเข้าสู่เวทีโลกให้ได้นะครับ
บริษัท DVA จำกัดมหาชน จัดประกวด DVA Thailand Announcer Contest ครั้งแรกของประเทศไทย เฟ้นหาสุดยอดนักลงเสียงโฆษณาหน้าใหม่ประดับวงการ พร้อมต่อยอดโอกาสไปยังทุกวงการที่มีการใช้เสียง ทั้งวงการโฆษณาวิทยุภาพยนตร์ ผ่านการสนับสนุนจากองค์กรสื่อพันธมิตรชั้นนำในเมืองไทย โดยรอบ final ผู้เข้ารอบ 12 คนสุดท้าย ร่วมแข่งขันตีโจทย์การลงเสียงภาคสด ให้คณะกรรมการและผู้ที่สนใจร่วมชม ซึ่งหมอไข่ต้ม สามารถคว้าแชมป์นักลงเสียงคนแรกของประเทศไทยไปครอง รับรางวัลมูลค่ากว่า 500,000 บาท พร้อมเซ็นสัญญาเป็นนักลงเสียงในเครือ DVA ระยะเวลา 1 ปีเต็ม
ยินดีกับทั้ง 12 ท่านด้วยนะครับ ทางเราเห็นคุณค่าแล้วก็เห็นศักยภาพของนักลงเสียงจริงๆ เลยอยากดึงคุณค่าหรือว่าความสามารถที่เขามีเนี่ยดึงออกมาให้ สื่อมวลชนเห็น แล้วก็สื่อโฆษณา TVC ต่างๆ ยกระดับเขาขึ้นมาเป็นอีกขั้นหนึ่งโดยการที่เราจะพัฒนาแพลตฟอร์มขึ้นมานะครับ นี่คือ voice actor ที่กำลังจะสร้าง กลุ่มใหม่ขึ้นมาละกันนะครับ
กรมพัฒนาธุรกิจการค้าจับมือสตาร์ทอัพไทย เชื่อมโยงแพลตฟอร์มสั่งจองบริการความงามชั้นนำด้านสุขภาพและความงามกว่า 100 ร้านค้าเข้าร่วม จัดแคมเปญ DBD Wellness Gift Fest ร้านเด็ดลดอลังปังทุกดีล เพื่อส่งเสริมการตลาดกระตุ้นยอดขาย เพิ่มรายได้ให้ธุรกิจ Wellness โดยพุ่งเป้าไปที่กลุ่มคนรักและใส่ใจสุขภาพ มีนางระวีพันธ์ช้างเย็นฉ่ำรองอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเป็นประธานเปิดงาน โดยพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป กระตุ้นและผลักดันให้สังคมก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ มีการซื้อขายสินค้าและบริการผ่านช่องทางออนไลน์แทบจะ 100%ทุกธุรกิจต่างต้องหันมาเปิดบริการทางออนไลน์เพื่อความอยู่รอด รวมถึงธุรกิจสุขภาพและความงามเช่นกัน พร้อมจะให้บริการบนแพลตฟอร์มชั้นนำของไทย ร่วมกับเครือข่ายหน่วยงานพันธมิตร จัดแพ็กเกจให้เลือกหลากหลายตามสไตล์ที่ชอบ เก็บคูปองส่วนลดแล้วมาช็อปช่วง Flash Sale Code ลดสูงสุดกว่า 90%ระหว่างวันที่ 15-30 มิถุนายนนี้ Impact ประกาศความพร้อมเตรียมจัดงานใหญ่ Thailand International Woodworking and Furniture Exhibition 2024 มุ่งผลักดันโอกาสอุตสาหกรรมไม้ของประเทศไทยสู่ตลาดอาเซียน โดยมีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมเป็นเจ้าภาพจัดงาน กำหนดจัดระหว่างวันที่ 18-20 กันยายน 2567 ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี รวบรวมผู้แสดงสินค้า 200 บริษัท และผู้ชมงานกว่า 4,000 ราย จากทั้งประเทศไทยและต่างประเทศ เป็นโอกาสสำคัญในการอัปเดตเทรนด์ใหม่ในอุตสาหกรรมและร่วมแก้ไขปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืน
เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ประเทศไทยจะได้มีโอกาสได้รวบรวมเทคโนโลยีเกี่ยวกับอุตสาหกรรมไม้ ก็อยากขอเชิญชวนผู้ประกอบการพี่น้องคนไทยที่สนใจที่อยากจะมีอาชีพประกอบอุตสาหกรรมไม้ร่วมชมเทคโนโลยี รับฟังนวัตกรรมต่างๆเพื่อธุรกิจไม้นั้นก็จะเป็นช่วยในการประกอบเรื่อง ลดโลกร้อนเรื่องคาร์บอนเครดิตด้วยนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมชมเทคโนโลยีนะครับ
บอส กาแฟพร้อมดื่ม โดยบริษัทซันโทรี่เป๊ปซี่โคเบเวอเรจประเทศไทยจำกัด เดินหน้าตั้งเป้าสู่การเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดกาแฟพร้อมดื่มพรีเมียมของไทย เปิดตัวบอสคาเฟ่สไตล์มินิมอลแห่งแรกใจกลางกรุงเทพ ณ ชั้น G ศูนย์การค้าสยามเซ็นเตอร์ มุ่งเจาะกลุ่มเป้าหมายคอกาแฟวัยทำงาน และคนรุ่นใหม่สาย cafe hopper เปิดตัวบรรจุภัณฑ์ใหม่ล่าสุด รวมทั้งพรีเซนเตอร์คนแรก ชอนจินดาโชติตอกย้ำภาพลักษณ์คนรุ่นใหม่วัยทำงานที่มีไลฟ์สไตล์และจับมือพันธมิตร 7-Eleven เสิร์ฟเมนูอาหารเช้า combo set คู่กับกาแฟบอสคาเฟ่ทั้งในร้านบอสคาเฟ่และ7-Eleven ทุกสาขาตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้เท่านั้น
การเปิดตัว Boss Cafe นะครับก็ถือว่าเป็นการตอกย้ำแล้วกันคุณภาพเนาะแล้วก็ Image ของกาแฟ Boss จริงแล้วมีคุณภาพเท่ากับกาแฟในคาเฟ่เลยนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการเปิด Boss Cafe ในวันนี้ครับเชิญชวนทุกๆคนนะครับให้มาลองมาแวะนะครับเยี่ยมชมแล้วก็ ชิมกาแฟเนาะแล้วก็เบเกอรี่ฝากร้านนี้ไว้ในอ้อมใจทุกๆท่านด้วยนะครับ
โรงเรียนสอนนวดแผนไทยพระนครที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และบริษัทจัดหางานมาลินโดจำกัด ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ในการจัดฝึกและรองรับการจัดหางานของพนักงานนวดและสปา พร้อมเสนอแนะแนวทางการดำเนินงาน ร่วมวางแผนจัดระบบและกิจกรรมต่างๆ เพื่อช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกันในการพัฒนาอาชีพ และการจัดรองรับการทำงานของพนักงานนวดและสปาอย่างมีประสิทธิภาพ มี CEO Spa Healthland มาเลเซียร่วมเยี่ยมชมสถาบัน
เป็นการร่วมมือในการผลิตบุคลากรทางด้านนวดแผนไทยสู่ตลาดโลก ซึ่งทางเรนโดเรามีออเดอร์รองรับให้กับนักเรียนทุกคนที่ผ่านการฝึกอบรมจากทางโรงเรียนพระนครนวดแผนไทย และเป็นการชี้ให้เห็นถึงว่าอาชีพนวดแผนไทยเนี่ยเป็นอาชีพที่มีเกียรติ และสามารถทำรายได้เข้าสู่ประเทศ
ในเรื่องของการพัฒนาเรา 100%นะคะในเรื่องของการผลิตบุคลากรได้เต็มที่มากเลยค่ะโรงเรียนพระนครนะคะสามารถนะคะสร้างพัฒนาอาชีพให้คุณได้ไปทำงานระดับโลกได้แน่นอนค่ะ
ดินเนอร์สุดหรู ดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา กับเรือสมายริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่ โทร 088-190-8889
ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วก็อย่าประมาทนะคะ ที่ในเรื่องของการขับรถก็ดี แล้วเรื่องรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ติดตามกันได้ใหม่ทุกเช้าวันเสาร์ทางททบ 5 ในรายการวิถีธรรมวิถีไทย สวัสดีค่ะ